สบายดีตอนเ้าเด้อพี่น้องสุขสบายดีบุจุกุคนเด้อเนาะเมน้สบายสีพาทุกคนมาหับซมบรรยากาศอยู่ทงไฮทงนาคือเก่าพี่นอ้องก็คือตอนนี้เนาะสบายลงมาหนองบัวอากาศกันหนาวหนาวแต่ว่าพักกันมาหลาะทงไฮทงนาเนาะ <c oughs> มีเวลาได้ย่างหลาะเอาบรรยากาศยามเศร้านำหมอกกัลลังคุมอยู่เนาะ ยางมาบึงสมบัวอยู่ที่น้องอันนี้บัวกับบัวลายปันไดพี่น้องเพราะว่าอันพวกเขาดึงขึ้นเนี่ยแล้วเนาะอยากให้มันดับผ่นะแต่มันก็บรรดบเลยพี่น้องมันยังมีเสื้อมีหัวมันอยู่ในี่น,น้องนี่เนาะแล้วก็อันนี้เม็นย้มแรงย้งมฝนหันจะมีลายลายเดีเนาะดอกมันจะลายอันนี้เม็นบลายปันไดบรรยากาศย้ำเศร้าแบบสดสื่นนะพี่น้อง แบบสงบดีเนาะอยู่ทงไฮทงนาอันนี้ก็สิเป็นแนเด้อพี่นอ้องเนาธรรมดาในยามฝนนี่มันสีเขียวงามแต่ว่ายามนี่มันบียดงามปไปนลยเนาะจะออกสีทองทองสีสีนำ้ำอะสรฝุ่นโอบมันเนาะมันกลยเป็นสีแบบสีแต่ตัวใหม่เกิดใหม่ก็สิเป็นสีเขียวงามสบ,บายยางมากนประมาณ ได้โดยรักหนึ่งพี่น้องจากเฮือนสบามาหาน้องเนาะอันนี้ก็เป็นเขีดดินนาของเอือยคือการตอดินตอนเดียวหละแต่ว่าเนี่ยห่างมันมันไกลกันเติบเนาะน,นี่สบากำมาซุ้มน้องแต่ว่าลงน้ำนี่ก็อุ่นนพี่น้องเนาะเพราะว่ายามเศร้าน้ำมันสีอุ่นเนาะอยู่ในหนองมันจะบวเย็นสบาลงลงน้ำกับสบายนี่พี่น้องตะเว้นส่องใส่อัน น้ำเนาะก,ก็งามงามเห็นภาพงามก็เลยอยากให้พี่น้องได้หับ zoom นะหัวพี่น้องก็มักหับ zoom ม,มันยากระะนี้คือกันบน่นอะคันหับคันมักกะฝากกดไลค์กด subscribe ให้ในเด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้สบ้าสแนลด้วยนะคะสบากะสีเห็ดคลิปทั่วไปเนาะมีอี่างสบากกะทายให้พี่น้องได้หับ z o o น้ำกันตอนนี้มันอู้งามเฮงขนาดดอกบัวมันหน่อยในแบบต้นเสาเนาะถือแสงแดด อ้อนออนนี่มันกระสีบ้านเนาะพอขำม,มามันกระสีสวยมาเด็ดมาห่อนมามนกระสีหกได้ดอกบัวเฮาอันนี้มาคุณกระโดกดกพี่น้องกกอยู่เค็มน้องเลยอันนี้บรรยากาศใกล้ๆเนมหินเนาะจะมีเถียงนาอยู่เค็มน้องบอนที่ว่าผักเสายำกินเข่าเถียงเข่าวเสาเวลาเห็ดห้เห็ดหนานเนาะพี่น้อง อันนีสบากับสิลุงลงน้องเนาะอุ่นดีพี่น้องลงไปน้องแล้วก็ลงไปเก็บดอกบัวแล้วก็ไปเอาแหนเนาะตอนนี้ พี่น้องขี่เหือลงขี่เหือน้ำสบาเด้อสบาสิพาหลงเ,เหือเนาะ <c oughs> ตอนนี้สบายกสิขี่เหือลงเหอเก็บดอกบัวนาะพี่น้องเพราะว่าอัน สบาเห็นนะสบากะมักเนาะสีบวัวนะแล้วก็กานมันก็บสบาสีอะไปเห็ดอาหารเน,ะเนาะเอาไปกินกับตำบักห่งเน่ยแล้วก็ใส่แกงฟ้าเนาะพี่น้อง ีอะไรนะเะนะี่ยจะบ้าวสาิเข่าฝังเนาะพี่น้องพี่เห็นปลาปลาคำเนาะของหลานรายเป็นเรียงอยู่ในน้องนี่ แต่เขากัดนิ่งก่อนเนาะนิ่งเฮือก่อนบุปากเลยมิติซี่เห็นมือกล้องอันจับภาพให้มันได้เนาะนำใสเลยก็เห็นงามงามพี่นอ้องเป็นกันยังบได้หนีเด้เป็นสีนยังบบหูเนาะบริษที่นี่สบาก,กับเคลื่อนไหวระเบิดนี่เคลื่อนไหวแล้เป็นก็นกนจวกเจี๊ยบไปเลยเนาะพี่น,น้องงามงามเด้อ นี่คือชีวิตเด็บบ้านๆอยู่กับธรรมศาสติน้องพี่น้องมักเหง <laughs> ตอนนี้ก็คือเบิ่ดหนักคือเบิ่ดหลังพี่นพว่าไม่ภายเฮือก็บ,บ่ได้เนะาะมักเสียมที่สบ่ภตน้องซ้ําแต่ว่ายักกางดีตอนนี้นํามันบ่กพดนะนําจะบกแต่ว่าอยู่กลางกพอสมควนเพียงมาณเพียงออเพียงคอ ไปค่ะเอาออกไปหาด,กาดอกบัวเลยขับไปหาดอกบัวพู้นี่ขี้ล่เนาะงามแหงเด้อสองดอกนี

Aw, เอาแต่ว่าพักก so ันมาลงน้ำอู้มาจะเอาดอกบัวดอกนี้เอกหอดอกอมวยข่อยเอาดีๆเด้อเอาก้ยบ่ได้เด็กนกแ่ Rồi, giang mới mê này rồi giang โอเคเนาะทุกคนมาหอดนี่เนาะสบากักล okay. so, <øre> ับมาหอดเทพื humano, achelor, ่อนพี่เห็่อนหอยแต่ก็บสบากัสีตาลเอาดอกมันใส่น้ำไปแงงเนาะพี่น้องเห็นเลการมันกับสีใบเป็นอาหารเป็กินแต่ก็กินกับตัมของหงโอเคสำหรับคลิปนี้สบากัสีขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเราสบายขอลาไปก่อนเด้อพบกันคลิปหน้าเนาะฝากกดไลค์กดซับสไครป์เป็นกำลังใจให้สบายในเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สบายดี